อุลตร้าแมนทริกเกอร์ New Generation ทีก้าเนี่ย เป็นซีรีส์อุลตร้าแมนผลิตโดยบริษัทซูเปอริยาโปรดักชั่นออกอากาศครั้งแรกในเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมปีคริสตศักราช 2021 จนถึงวันที่ 22 มกราคมปีคริสตศักราช 2022 มีจำนวนตอนทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย 25 ตอนด้วยกันนั่นเองคุณบอส ในประเทศไทยเนี่ย ออกอากาศทางช่อง 7 HD โดยออกอากาศครั้งแรกในเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมคริสตศักราช 2021 ทุกวันเสาร์เวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที
Ready to put the trigger 燃える闘志は火を起こして
เปิดเรื่องมาเนี่ยเราเจอกับก้อนขี้หมาที่ลอยอยู่อวกาศ
เขาคือคามิวระ
ตัดภาพมาที่ดาวอังคารเนี่ยเราเจอกับชายหนุ่มแก่ๆคนหนึ่งที่กำลังเลี้ยงต้นไม้อยู่
โตไวๆแล้วเจ้าตัวน้อย ยิ้มไว้ยิ้มไว้
แล้วอยู่ดีก็มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาเขาบอกว่าเคนโกะคือความหวัง
อะไรเนี่ย
เคนโกะก็ตื่นขึ้นมาว่ะเจอกับแม่ของเขาซึ่งแม่ของเขาเนี่ยบอกว่าไอสัตว์นี่บ้าต้นไม้นะฮะไม่ทำงานทำการเงินเดือนกูว่ากูเลี้ยงมึงตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยไอ้เหี้ยหลังจากนั้นเนี่ยแม่ของเขาเนี่ยก็ทำการไปคบชู้ว่ะแต่ว่าเคนโกะเนี่ยรู้เลยว่าแม่ของเขาได้คบชู้เขาเลยตามไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำการไปซุบซิบนินทากันแต่ว่าสัตว์ประหลาดอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาว่ะ
เอ้ยชิบหายแล้วอย่างงี้
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เปิดตะข่ายป้องกันทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยมุดใต้ดินไปก่อนแล้วก็โผล่มาทีหนึ่งใจกลางพื้นที่สีเขียวแล้วกันชายหนุ่มแก่ๆที่เป็นหัวน้อยเนี่ยเขาได้บอกกับเคนโกะว่าเคนโกะเนี่ยต้องรับนี่ไปเป็นปืนของหน่วยกัสซิเร็ก
ขอบคุณมากเลยผมจะเอาไว้
หลังจากนั้นเนี่ยเคนโกะเนี่ยก็ตกไปที่ธรณีสูบว่ะแล้วก็สูบลงไปเจอกับรูปปั้นของอุลตร้าแมนที่คล้ายกับทีก้ามากๆเลย
ไอหุ่นตัวนี้ก๊อปทีก้านี่วา
ไม่ได้เจอกันนานนะทริกเกอร์
เฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ย
ไอ้อย่ามาขัดขวางฉัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นที่อะไรฮะทำไม่เสร็จสักที
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคาเมร่าก็ได้ทำการโจมตีเคนโกะว่าจนเคนโกะเนี่ยเริ่มชักไม่ไหวแล้ว
เราจะทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยแฟลชไดรฟ์
หลังจากนั้นเนี่ยแฟลชไดรฟ์ก็มีแสงสว่างและก็ไปเชื่อมต่อกับหุ่นรูปปั้นตัวนั้น
ครับ
ทำให้เคนโกะเนี่ยรวมร่างกับอุลตร้าแมนตัวนั้นกลายเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ไปต่อสู้กับกอบ้าว่ะแต่ว่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยคาเมร่าเนี่ยได้มาขัดขวางว่ะแย่แล้วต่อสู้กับมันย่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยกอซ่าในช่างแข็งแกร่งซะยิ่งกว่ากระไรคาเมร่าในชักอยากเล่นโคลนเข้าหน้าของทริกเกอร์เนี่ยทำการไปรูดกับโคลนว่ะ
เฮ้ย โอ้โห
แล้วก็ทำการนวลเนียกันเละตุ้มเป๊ะไปหมดมันหล่อลื่นจนมันลื่นไหลไปหมดแล้วน้ำมันออกมาหมดแล้ว
แฉะหมดแล้ว
<laughs> ทริกเกอร์เริ่มไม่ไหวแล้วเขาเลยปล่อยแสงอุลตร้าบีมไป
โอ้โห
<laughs> กอบ้าเนี่ยตายห่าไปเลย
โอ้โห
ชายหนุ่มที่เป็นผัวน้อยเนี่ยก็โผล่มาแล้วบอกว่าเหมือนมากมันเหมือนทีก้ามากๆเลยตัดภาพมาที่โลกเนี่ยก็เจอกับหญิงสาวกับชายหนุ่มคนหนึ่งไอ้ตัวอะไรอ่ะไปวันนี้ฉันแต่งหน้าดียังฮะ อ่ะเรามาดูตัวละครหลักในเรื่องนี้กันมาดีกว่าเริ่มต้นด้วยสมาชิกหน่วยชิซึมะมัตสึคุนิ
เขาเป็นประธานบริษัทฮะที่มีลูกที่จริงอะลูกของเขาคือเป็นลูกเลี้ยง
มันลูกจริงเขา <laughs> ลูกเลี้ยงเหี้ยอะไรทัตสึมิเซยะ
เขาคือกัปตันทีมหน่วยการซิเล็กฮะซึ่งกระตุกหนวดไปวันๆ
ซาคุมะเทชิน
เขาคือน้าของลิคูนั่นเองครับแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อมาใหม่แล้วก็เข้ามาอยู่ในหน่วยการซิเล็กนั่นเองฮะ
นานาเซฮิมาริ
เขาคือเป็นคนดูแลควบคุมยานของหน่วยการซิเล็กนั่นเองครับซึ่งบทเธอนี่จืดจางมากไม่มีก็ได้ฮะ
ฮิจิริอาคิโตะ
เขาคือผู้รับผิดชอบด้านวิจัยพัฒนาเกี่ยวกับอุปกรณ์ของการซิเล็กนั่นเองครับ
ชิซึมะยูนะ
เขาเป็นลูกของประธานมิซึคุเนะนั่นเองครับแล้วก็เป็นร่างอวตารของยูซาเรด้วยนั่นเองซึ่งงานนอกเธอเนี่ยดีมากเลยทีเดียว
มาดากะเคนโก
เขาคือชายหนุ่มจิตใจดีฮะซึ่งวันๆอาจจะพูดว่ายิ้มไว้ยิ้มไว้แล้วเขาคือพระเอกของเรื่องนั่นเอง
มนุษย์ดาวเมทรอนมารู
เขาคือมนุษย์ดาวเมทอนนั่นเองครับซึ่งปู่เขาเนี่ยเคยขายบุหรี่ในอุลตร้าเซเว่น
อีกนิด
เขาคือ maid ใน ROV แล้วเขาจำแลงหน้าตามหน้ามนุษย์เป็นอย่างนี้เขาเนี่ยบ้าสมบัติมากแล้วก็กลายเป็นดาร์คทิกเกอร์
กัสปาร์คเลน
ก็คือที่แปลงร่างของอุลตร้าแมนทริกเกอร์นั่นเองครับมีโหมดปืนแล้วก็โหมดแปลงร่างซึ่งคนอื่นเขาไม่มีเขามีแต่โหมดปืน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะจำเพาะของอุลตร้าแมนทริกเกอร์มัลติไทกันบ้างดีกว่าซึ่งความสูงเนี่ยอยู่ที่53เมตรน้ำหนักอยู่ที่ 44,000 ตันอุลตร้าแมนทริกเกอร์พาวเวอร์ไทความสูง53เมตรน้ำหนัก 44,000 ตันอุลตร้าแมนทริกเกอร์สกายไทความสูง53เมตรน้ำหนัก 44,000 ตันทริกเกอร์ทริกเกอร์เอทานิตี้ความสูง53เมตรน้ำหนัก 44,000 ตัน
โอ้นี่ก๊อปมากันมาเลย
อุลตร้าแมนทริกเกอร์ทรูสความสูง53เมตรน้ำหนัก 44,000 ตันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสัตว์ประหลาดในเรื่องนี้กันบ้างดีกว่ามีอะไรบ้างคุณแจ๊ด
คามิราดากอนฮิวดัมกอลบ้ากามิล่ากาซอสโอกากูบิราเดดดาโกสแตนเดอร์ลอดเซเวนเกอร์คิงโจสโตเลสคัตตอมบูตอนเบบี้แซนเดียเอเลนบอลซ่าดาดากาโกกอนซาลากาสดาลิโบลิกแอบโซลูททาทารัสแอบโซลูทเดโบโลเมสโอกาเมสการโรชิกอลบ้ารุ่นที่2เซเมเกิลคิริเอลอยบาลิไกล่าอาโบลัสบานิล่าเมกามุสชินเมกาโลซอร่างหนึ่งเมกาโลซอ ร่างสอง
ตอนจบเป็นยังไงหลังจากที่คาเมราเนี่ยสามารถดูดฮิวดัมและก็ดูดดากอนไปได้จนทำให้เขาเนี่ยมีพลังที่เพิ่มมากขึ้นมากๆมหาศาลเลยคุณแจ็คครับเขาก็เลยไปจับที่เอทานิตี้คอ
โอ้ โอ้
ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นร่างปีศาจอย่างเมกาโรโซ
ครับ
แต่ว่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์กับดาร์คทริกเกอร์เนี่ยพยายามต่อสู้แต่ว่าก็สู้ไม่ได้เลย
ไอ้นี่ขนาดร่างแรกนะเนี่ย
จนอยู่นะเนี่ยคือต้องสละชีวิตเลยแต่ว่าอาคิโตะเนี่ยยังก่อน
ยังไง
เธอจะมาห้ามฉันทำไมอะอาคิโตะฉันต้องตายแล้ว
เธอต้องอยู่นะเข้าใจไหม
จนทำให้ทิกเกอร์เนี่ยต้องนอนหมอบกระแตตุ๋ยไปแล้วก็อีกนิดก็โดนดูดพลังออกไปแต่สลับภาพมาที่ในเมืองเนี่ยคาเมร่าเนี่ยไม่หยุดเพียงเท่านั้น
ครับ
เขากลายเป็นร่างที่2อย่างเมกาโรซอร์ร่าง2
ก็คือสัตว์ประหลาดหอยเสียงช้างเอง
และเขาเนี่ยก็เรียกร้องแต่ทิกเกอร์ให้ทิกเกอร์เนี่ยมาต่อสู้เขา จนเคนโกเนี่ยคือต้องไปร่ำลากับทุกคนเลยแต่ว่าหัวหน้าเนี่ยคือต้องพูดแล้วเธอน่าจะบอกความจริงได้แล้วนะอาสึกะ
ผมคือเคนโกะไอ้ยังไปดูใจนะให้เสร็จก่อนไป
ฉันรู้ว่านายเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาบอกมากูโง่โง่ทั้งหน่วยอ่ะ
ผมก็คือทิกเกอร์ไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแทงแทงแทงเป็นไม่ได้ฉันไม่รู้เรื่องเลยอะไรเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีกนิดเนี่ยก็ได้ไปล้วงหำประธานมิซึมะ
คุณน่ะต้องตายไปแล้ว
ใช่ความจริงฉันน่าจะตายไปนานแล้วแต่ว่าฉันโกยุมาไง
หน้าเหี่ยวๆอย่างนี้มึงโกงอายุอีกอะ
ฉันเนี่ยไม่ใช่มาจากดาวดวงนี้ฉันมาจากดาวดวงหนึ่งไกลแสนไกลอย่างโลกมนุษย์
อ้าวไม่โรคต้องเป็นรอเรือ
เพราะว่ารอเรือนั่งอยู่บนเรือช่างมันเอาละฉันมาโรคของทีก้าแต่ว่าฉันมาอยู่ที่นี่เพราะว่าฉันมีลูกแล้วไงฉันก็เลยอยากจะปกป้องลูกสาวของฉันเรื่องของกูมันไม่สำคัญเคนโกน่ะสำคัญกว่ามึงไปเอาพลังให้เขาไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีกนิดเนี่ยก็เอาพลังเนี่ยให้กับเคนโกทำให้เคนโกเนี่ยได้ร่างใหม่อย่างทิกเกอร์ทรูธเพื่อไปต่อสู้กับเมกาโรซอร์
ครับ ครับ
แต่ว่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมันทรูได้แป๊บเดียวจริงๆมันก็สู้เมกาโรซอร์ไม่ได้เลยจะตายให้ได้
แล้วทำยังไงทีเนี้ย
และเขาเนี่ยก็จมน้ำตื้นว่ะ
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยด้วยแสงสว่างจากเด็กๆทุกคนเนี่ยได้รวมพลังไปสู่อุลตร้าแมนทิกเกอร์ทำให้ทิกเกอร์เนี่ยมีพลังเพิ่มขึ้นอีกครั้งนึงจนประธานมิซึมะเนี่ยรู้สึกว่าไอ้มึงก๊อปทีก้าอีกแล้วไอ้ขี้ก๊อปด้วยความร่วมมือของหน่วยการซีเล็กและก็ทิกเกอร์ทูเนี่ยระเบิดพลังและสามารถเอาชนะเมกาโลซอร์ไปได้
ครับ
จนคาเมร่าต้องร่ำลากับทิกเกอร์แล้วฉันไม่อยากตาย ฉันไม่อยากตายจะกลับมาล้างแค้นมิสลา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนโกะเนี่ยก็ได้ไปยิ้มไว้ยิ้มไว้ใส่อากิโตะว่าแต่ว่าไม่ทันการแล้วเพราะว่าเอทาริตี้คอที่คาเมล่าสัมผัสไปเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะไม่เริ่มไม่เสถียรแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่เสถียรเนี่ยจักรวาลนี้จะพังพินาศชิบหายไปหมดเคนโกะเนี่ยคือต้องไปรวมร่างกับเอทาริตี้คออีกครั้งหนึ่งเอาละหัวหน้ามีอะไรพูดมาให้หน้าสั่นอยู่คนเดียว
ยังไง
โอเคหัวหน้าผมเข้าใจ อากิโตะต้องมาร่ำลาแล้ว
นายทำดีแล้วไปไหนก็ไป ทุกคนผมต้องไปแล้วไม่งั้นโลกจะชิบหายแล้วเดี๋ยวจะเจอกันใหม่นะ
เดี๋ยวนะเคนโกะนี่ไงดอกไม้นี่ไง
เอาละทุกคน ยิ้มไว้ยิ้มไว้นะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนโกะเนี่ยก็ทำการไปรวมร่างกับเอทาริตี้คอว่ะแล้วก็จบเลย
แล้วก็นอนหลับ
พอละจบแค่นี้มันจบแล้วรออะไรปิดคลิป